ผล
เดี๋ยว
ผลของการทำลูกบิดคนเดียวดึงไปดึงมา อันเนี้ยลองพอลอง ลองพอลองเอานี่ไปหันแป๊บเออขังกูไปตั้งเพขังรถจะน้าไว้ตั้งปุ่นเออแล้วได้นี่กู อย่าหายอย่าหยาด สากลามือหนึ่งเนอะ มือหนึ่งมันใช่มือหนึ่งนั่นน่ะมือแรก กูสิหัว กูสิหัว อย่างกระโบจะได้รับเตียงคืนมาไปว่า มาแต่เจ็บเลย สุดยอดสลานก็ ถ้าสู่เขา ถ้าสู่ล็อกสู่ต้องจิ้มเข้าไปจนสุด ถึงจะล็อกได้ เดี๋ยวเอาไป หลังจากที่พ่อขี้เป็นรอบที่สาว เฮ้อ ได้ดาด แม่งไปหักไปตายมาเข้า เออโอเค อันนอกคุณทำได้เองแล้วเอาถูก สมง
แต่ห้ามามีลูกบินนะ
สมงเผื่อไว้เลย ก่อนไปซ่อ น้องฉลองล็อกเอากุญแจมา พี่จะเอากุญแจไว้ น้องล็อกถ้าน้องมันล็อกพี่จะได้เปิด อ่ะ เอาละเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ ได้เหรอเย่
เออนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวปีลองเปิดพอเหรอ เดี๋ยวนะกูกระดิกปีกระโจงอีเฮ้ย อันนั้นนั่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 น เลิกมึงพออีกก่อน มึงพอปีมึงอีกก่อน
จางอยู่จางอยู่
ช่างยุบริการ
เดี๋ยวไหนน้องน้องลองลอกตังไหนพอหรอน้องลองเปิดตังไหนพอหรอ
อืมอ่ะ สั่งยุบริการจัดการหมวดสัวถั่วไทย มันต้อง
นี่แล้วนะ
มันต้องเปิดทางนี้ไหมคะ
เออตังไหนมันบ่ได้มันมีแค่อันนี้หื่นได้
เออแล้วแกจะไปปลดล็อกยังไงคะ เขาหลอกไว้เฉยๆค่ะดอก
มาแล้วก็ต้องไว้
อุตส่าห์ไปหาอุปกรณ์
พรุ่งนี้มาแปลงเลย
อืม เขามีให้ต่างหากโอ้โหอุตส่าห์ไปหาอุปกรณ์
พรุ่งนี้มา
พรุ่งนี้มันผูกมันผูกจัดคลิปเต็มเลยเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอสากลาไงเออ
ไปเอาลูบิดมาก่อน
สหาลูกบิดก่อนอืมแค่นี้แหละจบ ยังแหมหนึ่งอย่าง สลายุบริการ แค่หนึ่งข้างเท่านั้นคุณจะติดใจแล้วมันใจเห็นแล้วไปไหนก็ไปเตอะเนี่ย จิ้มไม่หักไม่ตาย แค่แต่มันเป็นปากแบนมันต้องเอาปากแสก ไข่ตรงนี้ แล้วมันก็จีออกอืม ก็ว่าเป็นอย่างมาเข้าอย่างมาเข้าแต่ตัวไปเอาปากแบน ในที่สุดก็ได้แล้วก็อีก เรียบร้อย ไปแล้วก็ไปอันนี้ก็ถามพอแล้วมั้งพอพอแล้วมั้งอย่างนั้นเออมุมนี่น่าใสเลยแล้วต่อแหลมากเลยแล้วก็หัว
ไฟเวอร์
ไอ้อย่างคำหัว <laughs> แม่งกับพุ่งเลยนะ ไปเอาตังใดมาก่อน นี่น้อย ลูกตังใดอีก ไปมุ่นไหนมานี่ตู้ผลงานสั่ง นะเรียบร้อยฮะเนาะ <laughs> น้ำไหลจกๆ อย่างก่อน สรุปสลาแก้บ่ได้ หน้ามาฮ้อนั่นเนียงมาจากแผงวงจรตังไหน เมื่อกี้ลักเปิดพอน้อยมันดำขมือขมะไว้สงสัยต้องฮือถึงมือ ตำนวดแล้วอืมฮือตำนวดไหมเนี่ย สั่งอยู่บริการปิ้งห้องแล้ว เซอร์
ก่ออันนั้นเห็น
เรียบร้อย น้องบอกปลั๊กไฟออกหลอดเดียว เพราะเก็บอุปกรณ์ปิ๊กบ้านลืมอย่างไรดิ มีแล้ว
ลืมอย่างคัตเตอร์เด้อนะ
เออไหนเนี่ยลักคัตเตอร์เข้าไปเหล่าฉัน
เออขโมยคัตเตอร์สอง เอามาอย่างสองอันก่อน
อืม มันก็จะมีแมวบางตัวมารออยู่นะคะ นอนละค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวหูละมืดละรับ ว่าเอ๊ มีคนมารอ เออ นั่นคืออะไร เธอทำอะไรกัน หนูสามตัวหรือตัวเดียวแล้วเนี่ย นอนได้ความวุ่นวายจบแล้ว อาบน้ำนอนจ้ะ อีกมาห้องตัวเก่าก็ยังแบบมี อะไรอย่างใส่เลยนะ สุดยอดอ่ะอืม อย่างหัว นวัตกรรมล้ำยุค ดีใจดีใจนุชมาแล้วแหมเพ้อเพิดเลยนะเพ้อเพิดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้จับไม่กวาดเลยสองตัวนี้ จุดไหนนะจ๊ะจุดไหนยังไม่จีนะ จุดไหนอะบะยวยจุดไหนอะ จุดไหนอะหนวดจุดไหนอะ ว่าจะจัดคลิปเต็มก็ขี้ข้านฮะเปลี่ยนลูกเบ็ดเรียบร้อยแล้วรอบสองแควนน้อยง่ายกว่าเดิมน้อย very good เลยเสร็จแล้วล็อกได้ ฟรียินดีบริการทุกระดับประทับทีน <laughs> ย้อย เรียบร้อยนอน